เพื่อขอพระราชทานข้าวสารพระราชทาน ให้กับศูนย์การเรียนรู้ชาวไทยภูเขา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียน
ปฏิญาณว่า
ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า
จะนำข้าวสารพระราชทาน
จะนำข้าวสารพระราชทาน
ที่ได้รับในวันนี้
ที่ได้รับในวันนี้
ไปเพื่อไว้บริโภค
ไปไว้บริโภค
และนำไปใช้ประโยชน์
และนำไปใช้ประโยชน์
ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
ให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริสืบไป
ให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริต่อไป